สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถครอบครัว 7 ที่นั่งน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ สวยมากๆนะครับ คันนี้สภาพงามงามเลยครับ ไม่เคยชนกับ SUV นะครับ Chevrolet Trailblazer นะครับ คันนี้ขับ 2 ปี 2013 นะครับ รถสวยเดิมไม่เคยชน ไม่เคยแต่งซิ่งอะไรเลยนะครับ คันนี้แต่งสวยๆเพียงเท่านั้นนะครับ ลงล้อลงแม็กมาให้นะครับ ยางใหม่แม็กสวยแม็กแท้เลยครับ รถสภาพโดยรวมสวยมากๆนะครับ 289,000 บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ จะสดจะผ่อนเตรียมตัวนะครับสำหรับเชฟนะครับ ก็จะจัดไฟแนนซ์ได้น้อยหน่อยนะครับ คันนี้ใครเครดิตดีเตรียมงบออกรถ 70,000 นะครับ ผ่อนประมาณ 5,000 ไปปลายๆนะครับ รถโดยรวมได้สวยได้สภาพนะครับ กับ Chevrolet Trailblazer นะครับ ไม่เคยชนเลยนะครับ รถสวยกว้างขวางนั่งสบายแน่นอนนะครับ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับ ภายในก็งามนะครับ มาชมได้มาเช็คได้นะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับ รถโดยรวมได้สวยพวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกนะครับ รถภายในสภาพงามมากๆนะครับ ไมล์ประมาณ 218,000 กิโลเมตรนะครับ ไม่เคยชน ไม่เคยรื้อซ่อมเครื่องสภาพเดิมโรงงานนะครับ ใครที่สนใจนะครับ เข้าใจหาเอาไปใช้งานนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย 7 ที่นั่งรถครอบครัวรถอเนกประสงค์ ภายในสวยภายนอกงามหล่อๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับ หากใครกำลังหารถใช้งานมาชมได้เช็คได้ครับ กับ Chevrolet Trailblazer นะครับ เครื่อง 2008 ดีเซลนะครับ รถสภาพพร้อมใช้แม็กยางใหม่ชุดแต่งครบ สภาพสวยเอา A ไป 3 ตัวเลยนะครับ ไม่เคยชนปี 2013 นะครับ ไมล์แท้สีสวยเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์เบาะหนังงามๆเลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ โทรเจรจาโทรสอบถามนะครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง เราจะส่งให้ท่านได้ถึงบ้านนะครับ รับรองว่าได้รถทุกพื้นที่นะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ ไม่มีกอไมล์สำหรับเชฟโรเลตนะครับ หลายท่านอาจจะกังวลหรือสงสัยว่าจะซ่อมที่ไหน อู่มีหรือเปล่า อะไหล่มีหรือไม่ อู่เยอะครับ อะไหล่มีแน่นอน ใครที่สนใจนะครับ เข้าไปหาข้อมูลได้ครับ ตามแฟนเพจแฟนคลับของ Chevrolet Trailblazer นะครับ หรือเชฟ Captiva ก็ได้ครับ รับรองว่ามีอู่เก่งๆ มีอะไหล่สำรองไว้แน่นอนนะครับ อะไหล่ก็ใกล้บ้านเราครับ เมืองลาวมาเลมีหมดครับ ก็นำเข้าอยู่แล้วครับ เพราะว่าในเชฟบ้านเราไม่มีนะครับ เขาปิดตัวในประเทศไทยไปแล้วนะครับ ก็เทียบไปง่ายนะครับ รถกระบะเชฟที่ขนของหนักๆทุกมัน หนักๆนั่นก็ยังมีอะไหล่นะครับ เขาใช้งานหนักซะด้วยซ้ำอันนี้ขับหล่อๆใช้งานได้ปกติ สมบูรณ์สมบูรณ์อะไหล่มีแน่นอนนะครับ ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมใครชอบเชฟนะครับ คุ้มสุดๆ